อ่า นี่คือเสียงรบกวนครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับในการตัดมันออกไปเลยให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ เวลาร้องเนี่ยอ่าลองฟังดูครับ มันจะมีเสียงรบกวนเข้ามาในเสียงร้องอยู่
มาตั้งว่าหลายปีก็บ่เคย
มันก็เป็นเสียงนี้แหละ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการตัดเสียงรบกวน แล้วก็การตัดต่อเสียงที่ไม่พึงประสงค์ระหว่างทางนะครับ อย่างเช่น เอ่อ เสียงร้องที่มันมีลมมีอะไรเข้ามาท่อนที่เราเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ร้องนะครับ ก็คือมันจะเป็นท่อน ท่อนที่ลอยมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะลบมันนะครับ แล้วก็สอนวิธีการตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกจากเสียงร้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเสียงร้องนี้ก่อนนะครับ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าเสียงร้องอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการทำเพลงนะครับให้กับลูกค้านะครับ ผมก็ได้หยิบมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเสียงร้องที่อัดจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซูมดูนะครับอ่าเห็นก้อนตรงนี้ไหมครับ เส้นเวฟตรงนี้นะ อันนี้ไม่ใช่เสียงร้องนะครับ อันนี้เป็นเสียงลม หรือว่าเสียงรบกวนเต็มๆเลยนะครับ ส่วนเสียงร้องนี่จะเป็นคลื่นตรงนี้ นี่ อันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนถ้าเราซูมนะครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนกล้องจุลทรรศน์นะ ซูมดูนะครับ เชื้อไร้ <laughs> เชื้อโรคนะครับ เชื้อโรค บัดที่นี้อันมาดูครับ อ่า ลองกดเล่นดูนะครับ มันจะเป็นเสียงลม โอเค ไปดูกันครับ
เกิดมาตั้ง
อ่า เห็นไหมครับ มันจะเป็นเสียงลมวูวูวู คราวนี้เราจะมาทำการลบมันออกไป หรือว่าตัดมันออกไปนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากตัดอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าไม่อยากจะตัดแบบโดยการ delete แบบนี้แล้วก็ fade in นะครับ มันจะมีอีกวิธีนึงนะครับที่เราจะทำการลบพวกนี้ออกไปนะครับ ก็คือทำการลบ ลบเสียงนั่น ลบเสียงรบกวนนั่นเองนะครับโอเคนะครับ อ่ะ ก่อนจะดูลืมไปนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งซื้ออุปกรณ์จาก Sell for You Shop นะครับ จากร้าน S for You Shop นะครับ ก็จะแถมอันนี้ให้นะครับ นี่ นี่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 นะครับ เห็นไหม เข็มกลัดที่ใส่ตรงนี้นะครับ ติดหน้าอกนะครับ แถมให้คนละหนึ่งอันนะครับ ถ้าใส่อันนี้แล้วเนี่ย รับรองได้เลยว่าคุณจะทำเพลงเก่งขึ้นมาได้ทันทีนะฮะ โอเคนะครับ ให้ไปคนละอันเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าพี่น้องท่านไหนนะครับที่สั่งซื้ออุปกรณ์จาก S โฟร์ ยู Shop นะครับ รับไปเลยคนละหนึ่งชิ้นนะครับผม โอเค มาดูกันต่อครับ เราจะทำการลบก้อนนี้ออกไปนะครับ ลบก้อนนี้ออกไปแต่ก็ยังคงเหลือไว้ คงเหลือไว้แบบให้มันยาวเท่านี้แหละ ไม่ตัดออก โอเค ดับเบิลคลิกครับ ปึ้ง อ่ะ กดเล่นก่อน ก่อนเล่นนะครับ เราจะได้รู้ ถ้าเป็น Cubase ห้า มันก็จะเต็มจอแบบนี้นะครับ โอเค นี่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  มันอยู่ตรงนี้ นี่ เสียงรบกวนเป็นลมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ให้เรารวบหัวรวบหางมันนะครับ หรือว่ารวบหางรวบหัวก็ได้ เอาแบบสุดๆเลย เกือบสุดก็ได้ อย่าให้มันกินเสียงร้องนะครับ นิดนึงประมาณนี้ รวบปืด อ่ะ พอเรารวบเสร็จใช่ไหมครับ เราจะลบมันออกไปเลย ให้มาที่ Audio ครับ เอิ่ม ไปไหนต่อวะ <laughs> จังคักบาทนี่ โอเค อันนี้หรือเปล่า โมเมน พี่น้อง sorry เอาใหม่ ผมใช้ Cubase สิบ เพิ่งจะมาใช้นะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวเราจะหากันว่า เอฟเฟกต์มันอยู่ตรงไหน ว้าย ไอตัว สิบจุดห้า นี่ยังใช้ไม่คล่องเท่าไหร่นะฮะ อ้าว มันคือว่ามีแหละพี่น้อง จังครับ โอเค โอเค <laughs> รู้แล้วนะฮะ มามาเอาไหมครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น Cubase ห้า นะครับ มันจะอยู่ข้างบนนะครับ Audio แล้วก็หาคำว่า Plugin แบบนี้ อ่ะ ถ้าเป็น Cubase สิบ นะครับ ผมจะทำการรวบหางรวบหัวให้สุดเลย แล้วคลิกขวากด Alternate นะครับ คลิกขวา อ่า มันจะขึ้นคำว่า Process นะครับ ของใครที่ใช้ Cubase เวอร์ชันอื่น ห้า มันจะอยู่ข้างบนนะครับ Audio นะครับ แล้วก็หาคำว่า Process แล้วก็มากดคำว่า นี่ Silent นะครับ กดเลย ปึ้ง อ่ะ เห็นไหมครับ มันลบออกเกลี้ยงเลย ลองฟังดูครับ
เกิดมาตั้งว่าหลาย
อ่า นี่คือการ edit ลบเสียงออกไปนะครับ ลบเสียงรบกวนออกไปโดยที่ไม่ได้ตัดแทร็กตรงนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ตรงเนี้ยฟังดูครับ อ่า เสียงลมหายใจ สมมุติว่าใครอยากผ่อนเสียงเนาะ ผ่อนเสียงแล้วก็รวบนะครับ แล้วก็มาตรง Audio เหมือนเดิม <laughs> แต่ Cubase สิบ ต้อง alternate คลิกขวา แล้วก็มา process ครับ มาที่ อาจจะเกณฑ์ก็ได้อะ เกณฑ์ ไป ไปได้ต่อป่ะเนี่ย โอ้ นี่หรือเปล่าวะ เออ ช่างมัน ช่างมันนะครับ ขออภัยนะฮะ โอเค เราทำเหมือนเดิมดีกว่า อ่ะ ให้เราคลิก alternate คลิกขวาแล้วก็ process ครับ แล้วก็กด silent ปึ้ง หายไปเลยนะครับ
ก็บ่เคยเจออิหยังแบบนี้ แต่ปีนี้ต้องมาเจอ
เอออ่า เห็นไหม คราวนี้เราลัดมาดูตรงโซโล่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราซูม ถ้าเราไม่ซูมเราจะไม่เห็นเนาะ เราจะเห็นแค่คลื่นเวฟเสียงร้องนะครับ จะดูว่ามันอาจจะสะอาด แต่จริงๆแล้วกดเล่นดูครับ โอ้เสียงลมในห้องเต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราทำการซูมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม double click ฮะ อ่า นี่น่าจะเป็นซูมนะครับ ซูม ปึ๊บ นะครับ ถ้าใครจะกดปุ่มลัดที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็กดปุ่มนี้เลย ปุ่ม G นะครับ ปุ่ม G ก็จะซูมเข้า ปุ่ม H ก็จะซูมออก <laughs> มันมืดครับ มองไม่เห็นฮะ โอเคนะครับ แล้วทำการรวบครับ ปึ๊บ ทีนี้เหมือนเดิม alternate ปึ๊บ มาที่ silent เหมือนเดิมครับ ลบมันออกไปนะครับ ก็จะเงียบแล้วแต่เวลาการตัดต่อเสียงนะครับ ในเทคนิคของคนส่วนมากหรือว่าผมเองเนี่ย ผมจะใช้วิธีการนี่เลย ตัดมันออกไปเลย แล้วก็ย่อมันเข้ามาครับปึ๊บ เอ้ย ไม่ต้องติดมาก นิดนึง ย่อเข้ามา แล้วก็ทำการ fade out ครับ นี่เห็นไหม มันจะค่อยๆจางลง
ไป
นะ แล้วก็ fade in fade in ขาขึ้นนะ fade in
ขอให้
ฮะสำหรับใครที่อยากจะลบเนี่ยวิธีการลบเสียงก็คือคลิปนี้เนี่ยจะสอนวิธีการลบเสียงที่เราไม่เอาออกไปนะครับ ต่อไปการลบน้อยหรือว่าลบเสียงรบกวนเรามาดูกันครับ โดยที่ผมนะครับจะย้อนกลับไปอันแรกเลยให้มันมีเสียงรบกวนเยอะๆ โอเคมาแล้วนี่อันนี้คือเสียงรบกวน อ่า นี่คือเสียงรบกวนครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับในการตัดมันออกไปเลยให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ เวลาร้องเนี่ยอ่าลองฟังดูครับ มันจะมีเสียงรบกวนเข้ามาในเสียงร้องอยู่
มาตั้งว่าหลายปีก็บ่เคย
มันก็เป็นเสียงนี้แหละ ฟืดอ่าทีนี้เราเราจะทำให้มันสะอาดนะครับ การที่เราจะทำเนี้ยเราไม่ต้องใส่เยอะหรอก แต่ถ้ามันมันติดมาเยอะจริงๆ เราก็ใช้เยอะเลยนะครับ ถ้าใครใช้ Cubase ห้า ก็ให้ใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Noise Gate นะครับ แต่ผมจะใช้ปลั๊กอินนี้ของ Wave นะครับ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ ในการลบเสียงตัดเสียงรบกวนออกไปให้มันสะอาดขึ้น แต่เวลาเราทำให้มันสะอาดปุ๊บ แน่นอนละครับ เสียงซอสสดๆของเราที่ได้มานะครับ ไฟล์เนี่ยมันก็จะ drop ลงนั่นเองนะครับ ลองดูครับ ผมจะใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า น้อย นี่ครับใช้ X X Noise Mono ปึ้งนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปลั๊กอินอะไรเนาะเราก็ดึงมันขึ้นมาเฉย อ่ะเราจะเห็นได้ว่าเห็นไหม ขึ้นเสียงรบกวนเนี่ยสีสีพวกนี้มันจะ มันจะขึ้นมาเลยไอไอเส้นขาวๆเนี่ย
เกิดมาตั้ง
อ่าถ้ามันโดดมา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลื่อนสีขาวๆเนี่ยให้เลยไอเส้นเขียวๆนี้ขึ้นไปนะครับเสียงมันจะกดลง อ่าดูความแตกต่างนะผมจะดันตรงนี้ขึ้นดันสีขาวขึ้นนะครับ พืดอ่ะทีนี้ลองฟังครับเสียงลมมันจะค่อยจางหายแล้ว เห็นไหมครับตอนนี้ไอ้สีขาวเนี่ยมันจะอยู่เส้นอยู่ข้างบนเส้น
เกิดมาตั้งว่าหลายปี ก็บ่เคยเจออิหยังแบบนี้ แต่ปีนี้ต้องมาเจอ กับโรคร้ายที่ชื่อว่าโควิด ปีนี้พอ
อ่ะทีนี้จะลองปิดปลั๊กอินดูนะครับเสียงมันจะต่างกันมากเลยนะครับสำหรับการลบน้อยออกไป เสียงจี่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เราก็ไปใช้ อี คิว ในการช่วย อีกทีหนึ่งเนาะในการจัดการย่านความถี่ของเสียงนะครับ อ่าลองดูนะครับผมจะปิดนะครับผมจะ bypass bypass ก็คือจะปิดเสียงเอฟเฟกต์ อ่าปลั๊กอินที่ใช้ตัดเสียงรบกวนออกไปนะครับดูความแตกต่างนะครับโอเคตอนแรกจะเปิดก่อนนะครับจะเปิดปลั๊กอินก่อนโอเคฟังครับ
เกิดมาตั้งว่าหลายปี ก็บ่เคยเจออิหยังแบบนี้ แต่ปีนี้ต้องมาเจอ กับโรคร้ายที่ชื่อว่าโควิด
ปิดแล้วนะครับ
ปีนี้พศสองห้าหกสามต้องยกเลิกสงกรานต์ออกไป จดจำจารึกเอาไว้เพราะโรคร้ายโควิด โอ้ละหนอชีวิต
เปิดเอฟเฟกต์นะครับจะ
ของเราย่อ
จะสั่งได้ จะสังเกตได้ว่ามันเงียบ
มมีค่า ถึงจะติดงานหนักหนา ก็ต้องอยู่บ้านลี้ภัย
ปิดเอฟเฟกต์
โอ้ละหนอจิตใจ จงทำใจให้เข้มแข็ง
เปิดเอฟเฟกต์
เพื่อที่จะเอาชนะโลกร้ายนี้ไป
ตอนนี้เปิดเอฟเฟกต์อยู่นะครับ ต่อไปผมจะปิดแล้วนะ โอ้จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างต่างกันนะครับ ก็สรุปว่าง่ายๆนะครับเวลาการตัดต่อเสียงนะครับเราไม่จำเป็นต้อง ลบ ไซเรนนะครับหมายถึงว่า เราไม่จำเป็นต้องมารวบมันแล้วก็ลบเส้นรบกวนออกไปนะครับ อันนี้บางทีก็ไม่ต้องจำเป็นนะครับ เราอาจจะเจาะทีละ ช็อตก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามันยาวแบบนี้ตรงโซโล่ให้เราตัดใช้กรรไกรนะครับ ตัดเลย ตัดเราก็ใช้วิธีการ fade out fade in fade out เอานะครับ นี่ แบบนี้นะครับ มันจะดีกว่าเนาะ เพราะเวลานั้นตอนจบแล้วก็นี่นี่เห็นไหม โอเค เนี่ย ถ้ามันมีรบกวนมากแบบเนี้ย เราก็ ตัดต่อมันเลย นี่รวบมานิดนึง แล้วก็ fade out ครับ แล้วก็รวบมาอีกนิดนึง แล้วก็ fade in ครับ มันก็มันจะเงียบกว่านะผมว่านะ
น โลกลายนี้ไป
อ่า มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ วิธีการตัดต่อหรือว่าลบเสียงรบกวนนะครับ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำเพลงนะครับ ในการลบเสียงน้อยตัดเสียงต่างๆออกไปนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมหิวนอนแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับทุกคนครับผม <laughs> โอ้เมาไปช่วงนี้